ด่วนนิดนึงนะคะ เพื่อลูกค้าจะได้ สนใจอยากเป็นเจ้าของอะไรเงี้ยต้องทำยังไงอะไรประมาณนี้นะคะ วันนี้แหม่มพาลูกค้ามาชมที่ดิน 203 ตารางวานะคะ ซึ่งอยู่ด้านหลังนี้นะคะ
ใช่ครับแปลงนี้อยู่กลางเมืองโคราชเลยนะครับผม
ใช่ แต่วันนี้เราอาจจะพาลูกค้ามามืดสักนิดนึงนะคะ แต่เรามีคลิปเต็มนะคะ ทุกท่านเดี๋ยวรอรับชมคลิปเต็มได้ แต่วันนี้เอาเป็นแบบเฉพาะกิจไปก่อนนะคะ ตอนนี้เราอยู่ด้านหน้าแปลงที่ดินนะคะ 203 ตารางวา พร้อมบ้านไม้ 1 หลังนะคะ เป็นบ้านไม้ 2 ชั้นนะคะ
นี่ครับ
ในบริเวณที่ดินแปลงนี้นะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบเหมือนบ้านสวนเลยนะคะ แต่ว่าอยู่ใจกลางเมืองโคราชนะคะ อยู่ซอยมิตรภาพ 8 ใกล้กับถนนมิตรภาพ 500 เมตรเท่านั้นเอง
ผม
ด้านหน้าแปลงที่ดินก็จะเป็นคอนกรีตแบบนี้นะคะ แล้วก็แวดล้อมไปด้วยหอพักเยอะมากๆเลยนะคะ
ใช่ครับตรงนี้เป็นเขตรู้สึกจะเป็นหอพักเยอะมากเลยนะครับน้องแหม่มครับ
ถูกต้อง ค่ะ
ก็คือ ด้านนี้ทั้งด้านเลยครับเป็นหอพักห่มดเลยนะครับผม
ใช ทั้งแถบเลยนะคะ แล้วก็ที่ดินแปลงนี้เนี่ยนอกจากมีรั้วตรงนั้นแล้วนะคะคุณนัทเป็นรั้วที่เป็นรั้วบ้านใช่ไหมคะ ยาวไปจนถึงตรงนู้นเลยหลังรถของเราที่จอดไว้อีกนะคะ
ใช่ครับ
แต่ยังมีความฝั่งแปลงที่ดินว่างเปล่าตรงนี้ด้วยนะคะ
โอ้โหแสดงว่าหน้าที่แปลงที่ดินแปลงนี้กว้างมากเลยนะครับประมาณเท่าไหร่ครับคุณแหม่ม
ใช่กว้าง 50 เมตรนะคะ
50 เมตรนะครับ
แปลงนี้ความกว้างเนี่ยเยอะมากเลยประมาณ 50 เมตรเนี่ยค่ะคือทั้งหมดเลยนะคะโซนนี้
โอ้โหตั้งแต่ตรงนี้ใช่ไหมคะ
ใช่แต่ว่าก็จะ
ไปถึงตรงนู้น
ประมาณต้นกระถินนะคะครึ่งหนึ่งนิดนึงนะคะข้างหลังเนี่ยจะอยู่ประมาณส่วนนี้ก็คือได้ทั้งแถบเลย
อืม โอ้อันนี้เหมาะทำธุรกิจหอพักอีกได้อีกนะครับ
ใช่ หอพักสร้างบ้านขายก็ได้เป็นทาวน์โฮมใช่เป็นทาวน์โฮมแบบ
อ๋อใช่ใช่ครับ
ติดแบบเป็นขายของอาคารพาณิชย์อะไรได้หมดเลยนะคะ บริเวณนี้นะคะ เดี๋ยว ตรงนี้เขาจะเป็นหอพักเนี่ยค่ะหอพักก็เยอะ
นี่ตรงนี้ก็ตรงฝั่งตรงข้ามแปลงที่ดินนะครับก็เป็นหอพักนะครับเอ๊ะแอมนู่นไกลๆนั่นใช่โรงแรมไอ้
แคนทอรี่
แคนทอรี่ใช่ไหมครับ
น่าจะเป็นโรงแรมแคนทอ้รี่นะคะ
โอ ติดถนนมิตรภาพนะครับเส้นนี้นะครับผม
ถูกต้อง แต่ว่าเข้าจากถนนมิตรภาพ 500 เมตรนะคะ
โอ้ห่างจากถนนมิตรภาพ 500เมตรนะครับ
ก็คืออยู่ใกล้ๆใช่ค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นแปลงที่ดินนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะแล้วไปจนสุดรั้วด้านโน้น
โอ้ก็คือตั้งแต่น้องแหม่มยืนอยู่นะครับไปจึง
ใช่ตั้งแต่แบบเดินมาเนี่ยค่ะ ประมาณโซนนี้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ ประมาณโซนนี้นะคะ
โซนนี้นะครับตรงนี้นะครับ
ใช่ไปถึงนู่นเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ไปจนถึงสุดรั้วรถของ
โอ้ตรงหลังรถนู้นเลยนะครับก็คือหน้ากว้างของแปลงที่ดินนะครับก็ประมาณสัก50กว่าเมตรได้นะครับผม
ประมาณ 50 เมตร แล้วก็ความลึกนะคะ ด้านข้างแปลงประมาณ 37 เมตร แล้วก็ด้านหลัง
อ๋อด้านนี้ลึกไป37เมตรนะครับ
เนี่ยจะประมาณ 44 เมตรนะคะ ใช่ประมาณนี้เลยค่ะที่ดินแปลงนี้นะคะมีโฉน โฉนดนส4จครุฑแดงพร้อมโอนนะคะ
โอ้เป็นโฉนดพร้อมโอนเลยนะครับมีรั้วรอบขอบชิดนะครับภายในมีบ้านไม้หนึ่งหลังนะครับ
ใช่ เดี๋ยวแบบจะพา ซื้อบ้านแถม น้องด้วย <chuckles> หนึ่งสองสามสี่สี่ตัว
น้องน่ารักมากเลยครับตอนนี้ น้องทั้งสี่ตัวเนี่ยกำลังหาบ้านอยู่นะครับ
ใช่ น้องหาบ้านอยู่ด้วย
ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อได้นะครับ
ถูกต้องค่ะ หาบ้านด้วยนะ
หาบ้านให้น้องด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ ก็คือจะเป็นบ้านไม้สองชั้นหลังนี้นะคะ อาจจะมองเห็นไม่ชัดแต่ว่าหากลูกค้าสนใจทำเลนี้นะคะ สอบถามพิกัดได้เลย แล้วก็นัดเข้าชมได้นะคะ
ครับผม
ภายในบริเวณแปลงนี้ก็จะเป็นต้นมะม่วงนะคะ มีต้นมะม่วงแบบลองนับแล้วน่าจะประมาณสัก 5-6 ต้นนะคะ แล้วก็จะมีเป็นมะพร้าวด้วย มีต้นมะพร้าวมีน้อยหน่านะคะ
อืมก็คือพื้นที่ด้านหน้านะครับนอกจากเป็นที่ดิน โรงจอดรถใช่ไหมคะ
ต้องด้านนี้เป็นโรงจอดรถ
ด้านนี้โรงจอดรถฝั่งด้านนี้ก็เป็น
ใช่ด้านนี้เป็นปลูกต้นไม้
ปลูก พืชผลไม้นะครับได้ด้วยนะครับผม
ใช่ค่ะแล้วก็มีห้องน้ำอยู่ด้านข้าง
อ๋อมีห้องน้ำอยู่ด้านข้างด้วย
ส่วนตัวบ้านจะอยู่ตรงกลางเลย เป็นบ้านสองชั้นบ้านไม้นะคะ
อันนี้บ้านไม้สองชั้นนะครับ
ใช่นะคะ แล้ว
ยังแข็งแรงอยู่นะครับสวยงามนะครับ
ยังแข็งแรงอยู่ค่ะ เป็นบ้านไม้ดั้งเดิมเลย พื้นที่เนี่ยนอกรั้วออกไปก็จะแบบกว้างอีกเหมือนกัน ก็คือเป็นพื้นที่แปลงนี้ทั้งหมดเลย
ครับ
นะคะ หากสนใจเนี่ยที่ดินแปลงนี้นะคะ โทรสอบถามแบบได้ตลอดเวลาเลยนะคะ ที่เบอร์ 0638412188 นะคะ หรือจะแอดไลน์ ID 0638412188 ก็ได้เช่นเดียวกัน คือใช้เบอร์โทรเป็น ID ได้นะคะ แล้วก็ฝากกดถูกใจนะคะ กดติดตามเพจของเราชื่อเพจว่าขายที่ดินและอสังหาทุกชนิดนะคะ อันนี้จะอยู่ทาง Facebook นะคะ และที่สำคัญพลาดไม่ได้เลยนะคะ ช่องทางที่แบบเรากำลังนำเสนอที่ดินอยู่ในขณะนี้คือช่อง NW Real Estate 78 นะคะ ช่องนี้จะมีแต่ทรัพย์สวยๆ ทรัพย์ดีๆนะคะทำเล แบบเจ๋งๆนะคะ มาฝากลูกค้าทุกท่านให้ได้เลือกเป็นเจ้าของตามอัธยาศัยเลยนะคะ
ได้ครับแล้วก็
ชมแปลงที่ดินต่อเลยนะคะ
แล้วก็ตรงนี้นะครับเป็นตัวบ้านนะครับน้องแหม่มใช่ไหมคะ
ใช่ ถูกต้อง
ก็เป็นบ้านไม้นะครับ อายุบ้านนี่โอ้โหหลายปีอยู่นะครับ
ใช้คำว่า100 ปีเลยดีกว่าใช้คำว่า 100 ปีนะคะ
100 ปีได้นะครับ
เพราะว่า
เป็นบ้านเก่านะครับผม
ใช่เป็นบ้านแบบดั้งเดิมเลยอะที่ว่าสร้างอยู่ในเมืองนะคะ
อืม
แล้วคราวนี้ตอนนี้ก็คือพอโคราชเนี่ยเจริญมากๆเลยบ้านหลังนี้ก็เลยกลายเป็นอยู่ใจกลางเมืองนะคะ เพราะว่าแปลงนี้จะห่างจากถนนมิตรภาพ
ใช่ครับ
500 เมตร แล้วก็จะอยู่ใกล้กับอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีหรือว่าคุณย่าโมประมาณ 5 กิโลเมตรนะคะ
โอ้ใกล้มากนะครับผม่ก็เป็นแหล่ง
ใช
ทำธุรกิจต่างๆได้มากมายเลยนะครับผม
ใช่ สามารถทำธุรกิจได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นอันดับแรกเลย หากลูกค้าต้องการแบบซื้อบ้านแล้วพื้นที่เยอะๆแบบเนี้ยเหมือนเราอยู่บ้านใจกลางเมือง แต่เรายังชอบความเป็นธรรมชาติใช่ไหมคะ เราสามารถซื้อที่ดินแปลงนี้เพื่อปลูกบ้านได้เลยนะคะ 203 ตารางวาแบบเยอะมากๆ
ใช่ครับ โอ้โหกว้างมากนะครับ
ใช่
แล้วก็จุดเด่นรู้ไหมคะอะไรน้องแหม่ม
ค่ะคือ
คือติดถนน หลัก3สายนะคะ
อ๋อเชื่อมต่อใช่ไหมคะเชื่อมต่อ 3 สาย
เชื่อมต่อเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นถนนมิตรภาพนะครับ
ค่ะ อา
ถนน204รอบเมืองนครราชสีมาหรือเส้นบายพาสนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็
304
304ถนน
ราชสีมาปักธงชัย
ถูกต้องครับ
ก็คือแปลงนี้เนี่ยเดินทางสะดวกสบายใกล้ถนนใหญ่3สายนะคะก็คือ
ใช่อยู่ตรงกลางพอดีเลยนะครับ
ใช่เดินทางแบบสะดวกสบายมาก
และพิเศษสุดนะคะรู้ไหมคะเส้น
ค่ะคือ ใกล้มอเตอร์เวย์ใช่ไหม
204นะครับใกล้ทางขึ้นลงมอเตอร์เวย์บางปะอินนครราชสีมานะครับ
อา อะฮะ ใช่เป็นมอเตอร์เวย์สาย6ใช่ไหมคะโอเค
ใช่ครับสะดวกสบายมากเลยครับเส้นนี้นะครับเหมาะกับว่าใครต้องการพัฒนาอสังหาเป็นธุรกิจรูปแบบต่างๆนะครับ
ใช่แปลงเนี้ย
แปลงนี้เลยนะครับ
แปลงเนี้ยเหมาะกับนอกจากจะเหมาะกับการอยู่อาศัยแล้วนะคะแบบสังเกตว่าบริเวณข้างเคียงเป็นหอพักทั้งหมดเลยแสดงว่ามีคนมาพักอาศัยค่อนข้างเยอะเพราะว่าเขาทำกิจการเยอะ
ใช่ครับความเป็นความต้องการหอพักที่พักสูงมากครับตรงนี้นะครับผม
ใช่ใช่ ทำโรงแรมได้โรงแรมโฮสเทลได้นะคะหรือว่าจะเป็นแบบหอพักก็ได้และที่สำคัญหรือจะทำเป็นสร้างบ้านทาวน์โฮมได้หมดเลยก็คือแบบสร้างบ้านขายก็ได้ใช่
อืม อื สร้างขายนะครับเพราะว่าหน้ากว้างอยู่เนาะครับเนอะ
เพราะว่าเขาติดถนนแบบถนนหลักอะชุมชน
ใช่ครับติดถนนหลักเส้นนี้เลยนะครับผม
ใช่ถนนหลักของชุมชนเลยเราเข้าเม
ด้านหน้าเราก็หอพัก
ื่อสักครู่เนี้ยเราเข้ามาทางวัดหลักร้อยเนาะเอ๊ยชุมชนหลักร้อย
ชุมชนหลักร้อยนะครับ
แล้วก็มีวัดหลักร้อยด้วยแต่อยู่ในเมืองนะคะ
โอ้โฮเจริญมากนะครับตรงนี้นะครับผม
ใช่ ตอนนี้ลูกค้าทุกท่านอาจจะแบบว่าเอ๊ะแหม่มนัททำไมพามามืดขนาดนี้ <laughs> ขอกราบประทานอภัยลูกค้าทุกท่านอย่างมากนะคะ
<laughs> ขอกราบขอกราบประทานเลย
ขอกราบประทานอภัยมากๆเลยด้วยความที่ว่าวันเนี้ยแบบมีนัดลูกค้าชมบ้านในเมืองนะคะหมู่บ้านอาบจันทร์แล้วก็ลูกค้าจองไปแล้วมัดจำแล้วแล้วก็พร้อมยื่นกู้เลยนะคะแล้วเราก็ไปเอาเอกสารของลูกค้าที่ตำบลบ้านใหม่ใช่ไหมคะเอ๊ะพอขับมาแล้วอ้าวถนนมุขมนตรี
อืม เราจำได้นะครับว่าเรามี
เรามีทรัพย์ใกล้ๆตรงนี้นี่อะเราลัดคิวเลยดีกว่านะคะ
ทรัพย์ใกล้ๆไหนลองมาชมนะครับโอ้โฮแต่ว่าทำเลดีจริงๆนะครับเนี่ย
ใช่ แบบ ถูกต้องนี่ลมเย็นมาก
ลมเย็นมากเลยนะครับ
อุ๊ยลมเย็นมากสบายมากๆเลยแล้วก็จะบอกว่าน้ำไฟยังใช้ได้ปกตินะคะถึงแม้ว่าบ้านจะไม่ได้มีคนอยู่อาศัยเป็นประจำก็ตามเมื่อกี้แหม่มไปล้างมือ น้ำใช้ได้
น้ำแรงไหมคะน้ำแรงมาก
น้ำแรงมากน้ำยังใช้ได้อยู่แล้วก็ไฟก็น่าจะใช้ได้อยู่แล้วอันนี้ไฟด้านหน้าก็มีนะคะ
นะครับไฟด้านหน้าก็มีนะครับ
แต่ว่าอันนี้ในตัวบ้านเราไม่มีคนอยู่เขาก็เลยแบบไม่ได้เปิดไฟ
ใช่ครับผม
ใช่ก็มีแสงสว่างตรงนี้
ก็ตัวบ้านหลังนี้ก็คือมีรั้วรอบขอบชิดนะครับแล้วก็พื้นที่ด้านหน้านะครับอีก
นี่ไงเป็นหอพัก ใช่รั้วรอบขอบชิด อา
กว้างขวางเลยนะครับหน้ากว้างมากเลยนะครับผม
ใช่ ค่ะที่ดินแปลงนี้นะคะลูกค้าที่สนใจนะคะสามารถที่จะติดต่อแบบได้เลยนะคะเพราะว่าแปลงเนี้ยทำเลแบบเขาเรียกว่าอะไรนะกำลังสวยหมายความว่า จำนวนไร่ไม่เยอะเกินไปนะคะเพราะว่าอย่างบางทีถ้าที่ดินในเมืองแล้วแบบโอ้โฮจำนวนไร่เยอะมากๆเนี่ยเราก็ต้องใช้เงินค่อนข้างเยอะใช่ไหมคะแต่แปลงเนี้ยเนื้อที่กำลังพอดีเลย203ตารางวามีโฉนดครุฑแดงนะคะนส4จพร้อมโอนนะคะส่วนราคานะคะถูกอกถูกใจอย่างไร คุยได้เลย
คุยได้มาคุยกันเลยนะครับ <chuckles>
คุยได้คุยกันได้เลยนะคะเพราะว่าแหม่มจะให้ลูกค้าได้พูดคุยกับทางเจ้าของบ้านอยู่แล้วใช่ก็คือถูกใจแล้วก็แบบ
เจ้าของเลย
คือ เขาเรียกว่าอะไรนะมีความ
ถูกใจกันทั้งสองฝ่าย
ต้องการใช่มีความต้องการทั้งสองฝ่ายแล้วแบบโอเคชอบทำเลแปลงเนี้ย ได้ไหมอะไรเงี้ย
<chuckles>
สามารถที่จะคุยได้อันนี้แบบใบ้ให้แล้วนะแบบใบ้ให้แล้วนะก็คือสามารถพูดคุยได้ฉะนั้นนะคะเรื่องราคาเป็นสิ่งที่สามารถยืดหยุ่นได้ส่วนทำเลนะคะอันนี้บอกได้เลยว่าทำเลดีมากอยู่แล้วใช่ทำเลดีมากแล้วก็เราอยู่ตรงเนี้ยเรามีความรู้สึกว่าเหมือนเราอยู่แบบบ้านต่างจังหวัด
ดีมากนะครับผม <chuckles> บ้านพักตากอากาศครับผม
ที่เงียบๆใช่ที่แบบเงียบๆสงบไม่วุ่นวายอะไรประมาณเนี้ยเหมาะกับการอยู่อาศัยมากๆเลยนะคะก็เดี๋ยวหากลูกค้าสนใจแปลงนี้นะคะอย่าลืมโทรหาแหม่มได้ตลอดเวลาและที่สำคัญรอชมคลิปเต็มได้ช่องของเราเลยนะคะเดี๋ยวเรากำลัง
ใช่ครับจะถ่ายทำตั้งแต่
ใช่
ที่เราเดินทางมาเลยนะครับทางเข้ามาเลยนะครับผม
ทางเข้ามาถูกต้อง คราวเนี้ย คุณนัทคะมีลูกค้าคอมเมนต์นะคะแบบประมาณว่าในช่องของเรานะคะคุณนัทอันนี้เราแบบพูดคุยกันนะคะเราจะบอกว่ามีลูกค้าคอมเมนต์ว่าทำไมคลิปนานจัง <chuckles> ลูกค้าใช่
<laughs> คือต้องขออย่างนี้นะครับก็คือว่า
อ่ะคุณนัทอธิบาย
อยากให้ลูกค้าทุกท่านนะครับได้ชมบรรยากาศจริงๆ
ใช่
เริ่มต้นเดินทางกันจริงๆนะครับตั้งแต่ที่เราเดินทางมาถึงบ้านนี้เลยก็เลยอยากให้ลงให้ลูกค้าโดยไม่ตัดต่อเลยครับคลิป
ใช่ ใช่ ถูกต้อง อะฮะ ใช่ก็คือพยายามยาวเลย
ยาวไปเลย ลูกค้าจะได้เห็นบรรยากาศรอบข้างก่อนถึงแปลงที่ดินนั้นๆนะครับว่า
ถูกต้อง คือเหมือนลูกค้าเดินทางมาเองใช่ๆใช่ค่ะ
จะมีอะไรบ้างเนี่ยครับเหมือนลูกค้าเดินทางขับรถมาเองเลยเห็นบรรยากาศล้อมๆเลย
ถูกต้องก็คือแหม่มจะอธิบายแบบนี้นะคะขอชี้แจงดีกว่าขอชี้แจงใช้คลิปนี้เป็นการชี้แจงเพิ่มเติมเพราะว่าคลิปเต็มของเราเนี่ยบางคลิปหลายๆคลิปแล้วกันนะคะเราจะทำค่อนข้างยาวประมาณ50นาทีหรือไม่40นาทีหรือว่าอย่างกลางๆก็30นาที20กว่านาทีนะคะคราวนี้หากลูกค้า
นะครับ ยาว ดี
บางท่านเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าโอ้โฮทำไมนานจังเลยเงี้ยกว่าจะถึงแบบตรงหน้าแปลงที่ดินแหม่มต้องขออนุญาตแจ้งว่าเราทำคลิปเผื่อลูกค้าทุกคนเลยนะคะเราไม่ได้คิดแทนลูกค้าคนใดคนหนึ่งอย่างแน่นอนใช่
<laughs> <chuckles> อยาก อยากแน่นอนอยากให้ลูกค้าแบบว่าอยากให้ลูกค้าเห็
เรา ใช่
นพร้อมกับเราอะอยาก
ใช่ๆแบบไปด้วยกันอะไรเงี้ยไปชมด้วยกันแล้วก็อุ๊ยตรงนี้มันอยู่ซอยอะไร
เห็นทุกอย่างที่เราเห็นนะครับอืม ครับผม อยู่ตรงนี้ซอยนี้ไอ้ตรงนี้มีอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับ
คือ ใช่ถนนดีหรือเปล่าเป็นถนนยังไงถนนเละไหมแฉะหรือเปล่าหรือว่าถนนแคบไหม
แชะไว้อืมแคบไหม
คือลูกค้าเห็นหมดเลยอะนะคะเพราะว่าเราขายความเขาเรียกว่าอะไรนะขายความจริงแล้วกัน
เห็นหมดเลยล่ะ ครับผม
ขายความจริงนะคะตรงเนี้ยคือลูกค้าจะได้แบบดูไปพร้อมๆกันว่าโอเคอ๋อถนนเนี่ยกี่เมตรอะบางที่อาจจะ4เมตรนะคะบางที่อาจจะ6เมตรหรือบางที่เป็นแบบ 4 เลน คือแหม่มอยากให้ลูกค้านะคะเห็นของจริง
ใช่ครับ ใช่ครับ
มาแบบไม่ใช่แบบมาถ่ายเฉพาะ
หน้าบ้าน
ด้านหน้าบ้านเลยไม่ใช่นะ เพราะว่าแบบอยากให้ลูกค้าได้เห็นสิ่งแวดล้อมใช่สิ่งแวดล้อมด้วย
อยากให้เห็น ตั้งแต่ทางเข้าสิ่งแวดล้อมนะครับเราอยากให้ลูกค้าได้เห็นประกอบการตัดสินใจซื้อ
อ่า อย่างมีคลิปหนึ่ง ใช่มีคลิปหนึ่งเหมือนกันเป็นบ้านกรีนการ์เด้น จำได้ไหมคะบ้านกรีนการ์เด้นเนาะ
โอ
บ้านกรีนการ์เด้นเนี่ยแหม่มก็ตั้งใจถ่ายกลางคืน
้ตรงนู้น ถ่าย ถ่ายกลางคืน <chuckles> ใช่เราถ่ายกลางคืนมากัน
ใช่ ใช่แม้ว่ากลางคืนเนี่ยเอ๊ะมันจะเป็น
มองมันจะเห็นอะไรหรือเปล่าเนาะ
มันจะแบบน่าสนใจไหมอันนี้ในมุมของคนขายเนี่ยอาจจะไม่อยากถ่ายกลางคืนนะคะเพราะว่า1มืดใช่ไหมคะมืดแล้วก็แบบเหมือนมันไม่ได้คึกคักหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่แหม่มก็คิดอีกแบบหนึ่งนะคะลูกค้าทุกท่านแหม่มคิดอีกมุมหนึ่งว่า
<chuckles>
แหม่มขายบ้านเนี่ยลูกค้าจะได้เห็นทั้งกลางวันและกลางคืนหมายความว่าผู้ซื้อนะคะจะได้เห็นสิ่งแวดล้อมทั้งกลางวันทั้งกลางคืนเปลี่ยวไหมเดินทางสะดวกหรือเปล่ามีรถแบบสัญจรไหมแล้วคนที่ซื้อนะคะมีรถแบบว่าเดินทางสะดวกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำงานอยู่ที่นี่แล้วต้องไปกลับทุกวันอะไรเงี้ยสะดวกไหมคือแหม่มต้องบอกก่อนว่าแหม่มอะคิดถึงผู้ซื้อมากๆเลยอันนี้คือแม้ว่าถ่ายออกมาแล้วเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เป็นผลดีกับเราก็ได้นะเพราะว่ามันมืดอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ <chuckles>
แต่แหม่มก็อยากจะให้ลูกค้าได้เห็นของจริงนะคะว่าโอเคจะได้อ๋อชอบก็คือชอบนะทั้งกลางวันทั้งกลางคืนอะไรแบบเนี้ยจะได้แบบชัดเจน
ใช่ครับ <chuckles> แต่ ก็มีบางคลิปนะครับที่เราเป็นคลิปสั้นๆอัน
คลิปสั้น
เป็นคลิปที่เรายังไม่ได้ไปถ่าย
ไม่ได้ไปถ่ายเองใช่
เราก็อาจจะลงให้ลูกค้า
ขอ รบกวนลูกค้าใช่ค่ะ
ลงให้ลูกค้าดูก่อนเบื้องต้นนะครับถ้าเรามีโอกาสเราไปถ่ายเราก็จะไปถ่ายให้ลูกค้านะครับชม
ใช่ๆ ใช่ บางครั้งเนี่ยก็จะมีลูกค้าคอมเมนต์เหมือนกันเนาะว่า
<chuckles>
อะไรนะดูแล้วหัวจะปวด <laughs>
<laughs> แต่ไม่เป็นไรล่ะครับเรายินดีเราให้
แบบ แหม่มก็ แบบอ่านแล้วแหม่มก็รู้สึกว่าขอบคุณมากๆที่ลูกค้าแบบรับชมนะคะเพียงแต่ว่าบางคลิปเนี่ยแหม่มไม่ได้ไปถ่ายเองนะคะแล้วก็จะบอกว่าบางครั้งเนี่ยทางท่านเจ้าของแต่ละท่านเนี่ยไม่ได้เป็นมืออาชีพในการถ่ายรูปหรือถ่ายคลิปนะคะ
ชมเราเนาะอืม ใช่ ใช่แต่อยากขายเนาะท่านเจ้าของก็อยากขาย
ใช่ ใช่ๆเจ้าของอยากขายเจ้าของก็พยายามแบบเต็มที่ที่สุดแล้วที่จะถ่ายมาให้เราเนาะ
อืม
อย่างบางทีแหม่มอยู่คนละที่กับเจ้าของบ้านหรือว่าเจ้าของที่ดินเนี่ยแหม่มก็ยังไม่ได้ไปถ่ายอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะก็อาจจะต้องรบกวนลูกค้าที่เป็นเจ้าของทรัพย์อะถ่ายมาให้ก่อนแล้วคุณนัทนะคะเขาก็จะเป็นคนมาตัดต่อเพื่อให้ลูกค้า แบบเห็นแบบเหมือนเห็นภาพใกล้เคียงของจริงมากที่สุดอะไรประมาณเนี้ยแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยการที่เราจะซื้อทรัพย์ใช่ไหมคะยังไงแหม่มเชื่อว่าลูกค้าทุกท่านน่ะต้องไปดูของจริงด้วยตัวเองอยู่แล้วเพียงแต่ว่าแหม่มอะ ย่อมาให้แล้วนะคะว่าโอเคทางเข้าแบบนี้นะ รูปแปลงที่ดินแบบนี้ แล้วก็มีสิ่งแวดล้อมอะไรบ้าง อยู่ใกล้อะไรอะไรประมาณนี้ค่ะ อยู่ใกล้อะไรบ้างประมาณนี้ ก็เลยจะย่อมาให้ลูกค้าได้เห็นประมาณนึงแล้วนะคะ
ใช่ครับ เดี๋ยวเราพาไปดูหน้าปากทางสักนิดนึงนะครับผม
ใช่ ตอนนี้เนี่ยอย่างคลิปนี้ก็เช่นเดียวกัน ลูกค้าจะได้ดูเลยว่ามันมืดแบบนี้ มันมืดยังไง
<chuckles>
มันมืดยังไง อะไรอย่างเงี้ย
นี่ครับ
ใช่ไหม
อันนี้คือหน้าบ้านนะครับผมหน้าบ้านก็คือในตัวบ้านนะครับ
<laughs> ใช่ เนี่ยหน้าบ้านเขายังไม่มีเขาไม่ได้มีคนอยู่นะแบบต้องบอกก่อนว่าเขาไม่มีคนอยู่
ใช่ครับ
ฉะนั้นก็ บรรยากาศก็จะประมาณนี้แต่ว่าข้างหน้าแปลงเนี้ยสว่างไสวเลย
ประมาณนี้
แล้วก็มีหอพักนู่นไฟสีส้มๆนะสวยงาม
มีหอพักเดี๋ยวเราพาลูกค้าไปพร้อมกับเราเลยไหมคะไปถึง
ใช่
ถนน
แต่ว่าต้องขออนุญาตนิดนึง เดี๋ยวขอถ่ายคลิปแป๊บนึงนะคะ
อ๋อได้ครับ
พอดีมีภารกิจเพิ่มเติมนิดนึง ก็ฉะนั้นเดี๋ยวรอลูกค้าทุกท่านก็รอชมคลิปเต็มอีกครั้งหนึ่งเมื่อสักครู่นี้คุยค้างไว้ว่าหากคลิปใดที่ลูกค้ารู้สึกว่าอุ๊ยมันยาวเกินไปอะไรเงี้ยค่ะ ก็รบกวนลูกค้าแบบสามารถที่จะเลื่อนชมได้นะคะ เพราะว่าอย่างที่แหม่มแจ้งก็คือแหม่มอะอยากให้ลูกค้าเห็นละเอียดมากที่สุด แต่พอคำว่าละเอียดมันก็กินเวลาไงคะคลิปมันก็จะใช้เวลาเพิ่มคราวนี้ก็เลยแบบถ้าลูกค้าแบบว่ารู้สึกว่าโอ๊ยคลิปนี้นานมากเลยเลื่อนได้เลยนะคะแล้วก็ขอพิกัดเพิ่มเติมได้ขอรูปภาพเพิ่มเติมอะไรเงี้ยขอโฉนดอะไรโทรมาสอบถามได้ตลอดเวลานะคะยินดีมากๆเลยที่จะส่งข้อมูลให้ลูกค้าได้ชมก่อน
ได้ครับ ครับ ครับสำหรับบ้านหลังนี้เท่าไหร่นะคะน้องแหม่ม
โอเค เท่าไรคือเนื้อที่ใช่ไหมคะ203
เนื้อที่
ตารางวา
203ตารางวานะครับอยู่กลางเมืองโคราชเลยนะครับผมติดถนนหลัก3สายนะครับ
ถูกต้อง ถูกต้อง ใช่ แหม่มทวนอีกครั้งหนึ่งตำบลปรุใหญ่
ปรุใหญ่นะครับ
อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา
ครับผม
อยู่มิตรภาพซอย 8
มิตรภาพซอย8
ห่างจากถนนมิตรภาพ 500 เมตรแล้วก็บริเวณข้างเคียงหอพักทั้งนั้นเลยนะคะ
อ่า ใช่ครับเป็นธุรกิจหอพักนะครับอย่างฝั่งตรงข้ามเราก็เป็นธุรกิจหอพักนะครับ
ใช่ หอพักล้อมเลย
ล้อมเลยนะครับ
ทั้งหมดเลยคือหอพักแล้วก็มีเพื่อนบ้านอยู่อาศัยแบบดั้งเดิมเขาไม่ได้ขายอะไรเงี้ยเขาก็อยู่ด้วยกัน
ใช่ครับ หน้าแล้วที่สำคัญนะครับหน้าที่ดินแปลงนี้นะครับกว้างครับ 50 กว่าเมตรนะครับ
กว้างมากใช่กว้างมากๆแปลงนี้สวยนะ
สามารถทำเป็น
ใช่
บ้านทาวน์เฮาส์อะไรพวกนี้ขายได้เพราะว่า
ต้องทาวน์โฮมขาย
เราสำรวจพื้นที่โดยรอบตรงนี้นะครับก็คือน่าจะมีความต้องการด้านในเชิงที่อยู่อาศัยสูงมากนะครับผม
ใช่ เยอะมากอยู่แล้วใช่ๆเนี่ยทำทาวน์โฮมอะกี่ห้องเนี่ย <laughs>
เยอะมากนะครับ โอ้โห ตั้งแต่หลังรถนะครับตั้งแต่หลังรถเรานะครับ
โอ้ได้เยอะเลย ใช่ๆทำทาวน์โฮมเนี่ยขายได้เลย
ไปยันนู่นนะครับเสาไฟต้นนู้นเลยนะครับผม
เนี่ยมาพัฒนาต่อได้เลยนะคะลูกค้าหากสนใจเนี่ยพัฒนาต่อได้เลยส่วนบ้านไม้ที่เป็นบ้าน ชั้นเขาเรียกอะไร2 ชั้นใช่ไหมคะก็เป็นบ้านดั้งเดิมอันนี้ก็แล้วแต่ลูกค้าผู้ซื้อนะคะว่าจะมา
สองชั้น
renovate ปรับปรุงหรือว่าอะไรเงี้ยก็สุดแท้แต่ผู้ซื้อแล้วกันนะคะงั้นแหม่มขออนุญาต ขอตัวก่อนนะคะเดี๋ยวรอชมคลิปเต็มได้เลยแล้วก็ขอบพระคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมทุกท่านนะคะผิดพลาดประการใดนะคะแหม่มขออภัยด้วยนะคะแหม่มกับคุณนัทขอกราบอภัยด้วยขอบคุณค่ะ
ขออภัยด้วยนะครับ <chuckles>
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเดี๋ยวเราจะถ่ายทำไลฟ์สดให้ดูอีกรอบหนึ่งครับ ในที่เราไปยังถนนมิตรภาพนะครับ
อืม
ถ้าทางลูกค้าจะได้เห็นตั้งแต่ตัวบ้านถึงถนนมิตรภาพนะครับว่า
ค่ะ
มีความเจริญมีความ อะไรประมาณไหน
ใช่
มีอะไรบ้างนะครับในละแวกใกล้เคียงนะครับผมเดี๋ยวจะถ่ายทอดสดให้ดูนะครับอีกรอบหนึ่งนะครับผม
ประมาณนี้ ใช่ ถูกต้องค่ะ ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปบ๊ายบาย
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับคุณแหม่มครับ
ค่ะ